นะครับ ชัยวิทย์ชัยลา นะครับ ชมรม To Be Number One ภูบาลลัน สกลนครนะครับ
บอกชื่อหน่อย
มายังมายัง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชายระยะทาง ห้า กิโลเมตรขึ้นไปเลยครับ ที่หนึ่งชัยวิทย์ชัยลา อันที่สองนะครับกระชัตตะพิวิทย์ กระชัตตะพิสิทธิ์การรักษานะครับ ลำดับที่สามเด็กชายสุชาติพานิชดีนะครับ อันนี้ใช้แล้วนี่อันนี้ นี่เดี๋ยวถือไว้แล้วนี่
ชูถ้วยหน่อยครับ ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเหนือหัวเลย คนโน้นด้วย คนนี้ด้วยครับ ยกขึ้นเลยครับ
ขออนุญาตท่านสาธารณสุขอำเภอท่านสาธารณสุขอำเภอนามนครับ
เป็นไงครับ
ตอนนี้ก็รับถ้วยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับถ้วยสวยงามมากเลยนะครับ
รุ่นต่อไปนะครับรุ่นอายุ fun run นะครับระยะทางห้ากิโลเมตรรุ่นอายุสามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ
เป็นทรงสูงนะครับนี่ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปีหญิงนะครับ
ก็นี่ครับ อันดับที่สองนะครับ
ที่หนึ่ง
ของอายุไม่เกินสิบเก้าปีชายห้ากิโลนะครับก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นางสาวพัชกรพรหมคำบุตรค่ะจากสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญ
เชิญเชิญครับที่สองครับ ยังไม่อีกยังไม่อีก
นางสาวสุภัตตาธรรมนาเมืองจากชมรมผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อีกสักพักก็จะเป็นของพ่อนะครับเดี๋ยวก็จะรอดูนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ
พี่สมัยจูทานด้วยค่ะชมรมจากผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บ๊ายบาย
เชิญครับ